แห้งลง แห้งลง เหมือนน้ำแห้งคลอง ไม่มีสำรอง เหลือเพียงสักหยด จะมาราดรถ ใจให้พี่ ไฉนใจน้องมากลายเปลี่ยนแปลง ดังนาหน้าแล้งเมื่อเดือนสี่ น้ำใจไมตรี เจ้าแห้งเหือดหาย แห้งลง แห้งลง ไม่มีหลั่งไหล จากใจของเธอแล้วสินั้น กลับเปลี่ยนเวียนพัน ลืมง่ายๆ ใจน้องเจ้าแล้งเกินน้ำเดือนยี่ เจอกันเดี๋ยวนี้มิยิ้มให้ แล้งใจแล้งใจ เพราะเงินพี่พัง เงินจางนางจร สุนทรใครเอ่ย ช่างเหมือนกันเลย กับใจน้องนาง สิ้นเงิน สิ้นหวัง หญิงทำเหินห่าง ทำนบใจนางก็เริ่มตีตัน แห้งลง แห้งลง ไม่มีหลั่งไหล จากใจของเธอเสียจนสิ้นหมด กลับไปราดรถ คนรวยนั้น ทานน้ำใจน้องที่เคยไหลแบ่ง กลับมาแห้งแล้งแห้งลงทุกวัน มองสิเงินพัน น้ำใจเธอแห้ง แห้งลง แห้งลง ไม่มีหลั่งไหล จากใจของเธอเสียจนสิ้นหมด กลับไปราดรถ คนรวยนั้น ทานน้ำใจน้องที่เคยไหลแบ่ง กลับมาแห้งแล้ง แห้งลงทุกวัน มองสิเงินพัน น้ำใจเธอแห้ง